สวัสดีค่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าคนในใจของคุณ เขายังไปมาหาสู่กับคนรักเก่าเขาอยู่ ไพ่จะบอกอย่างไรกับคุณคะ คุณจะทำยังไงดีคะ ไพ่ช่วยบอกทีค่ะ ขออภัยนะคะ มีเสียงฟุดฟิต แม่หมอเป็นภูมิแพ้ค่ะ พอดีไพ่บอกว่า เมื่อคุณรู้อย่างนั้นแล้ว ตอนนี้คุณจะ ปกป้องตัวเองมากขึ้น แต่ใจคุณก็ยัง มีอารมณ์แบบเป็นกลางๆอะค่ะ คุณยังไม่ตัดสินใจอะไร ใจคุณก็อยากไปต่อกับเขาแล้วแหละค่ะ แต่คุณเหมือนก็จะปกป้องตัวเองมากขึ้น แต่คุณก็ยังจะให้โอกาสเขาอยู่ได้เริ่มต้น ได้ ให้โอกาสเขาได้เข้ามาสารภาพรักกับคุณ เพราะคนนี้เขาก็อยากทำงานในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาคงคิดเคลียร์กับคนรักเก่าเขาก่อนนะคะ บางครั้งเขายัง ไม่ได้เปิดเผยความจริง แต่ว่าใจของเขายังรักคุณมาก คุณเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ เขาอยากเสี่ยงในความสัมพันธ์นี้ แต่เขาขอเคลียร์กับคนรักเก่าเขาก่อน แต่คุณก็ต้องวางตัวเป็นกลางๆ ยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรนะคะ ขอให้คุณปกป้องตัวเองไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเปิดใจเต็มที่นะคะ ให้เขาเคลียร์กับคนรักเก่าเขาให้ดีเสียก่อนนะคะ แล้วเราค่อยลงใจไปนะคะ เพราะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะมั่นคงกับคุณนะคะ เขาพร้อมมากชีวิตเขาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ที่ได้เจอคุณ เขาพร้อมมาก เขาอยากมีเจ้าตัวเล็กกับคุณด้วยนะคะ อยากมีลูกกับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคู่พรหมลิขิตของเขา แต่เขาขอเวลาแค่ได้เคลียร์กับคนรักเก่าเขาก่อน ก็รอเขาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ขอให้คุณอยู่ในความสงบนะคะ ฟังอารมณ์เฉยๆ